การคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชปรารภเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก ใจความของพระราชปรารภว่า มีนักเรียนจำนวนมาก ที่มีความประพฤติดี และมีความมานะ พยายามศึกษาเล่าเรียนได้ผลดี รวมทั้งมีโรงเรียนซึ่งจัดการศึกษาดี จนนักเรียนได้รับผลการเรียนดีเป็นส่วนรวม นักเรียนและโรงเรียนที่มีคุณสมบัติดังกล่าว สมควรจะได้รับรางวัลพระราชทาน และทรงยินดีจะพระราชทานรางวัลให้ กระทรวงศึกษาธิการได้น้อมนำพระราชปรารภมาพิจารณาดำเนินการด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และถือเป็นภารกิจสำคัญที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงทุกวันนี้
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินนักเรียนเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานเป็นอย่างยิ่งครับ กระผมนายมูฮัมหมัดเฟาซานยูโซะเกิดวันที่สิบเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อายุ สิบห้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากระผมเป็นบุตรของนายอิรวันยูโซะอาชีพทำสวนและนางสาวยามิละสานิอาชีพรับจ้าง กระผมมีพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่คนกระผมเป็นบุตรคนที่หนึ่งมีน้องอีกสามคนคนที่สองเด็กชายมูฮัมหมัดเฟาซียูโซะศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยา คนที่สามเด็กหญิงซีตีดารวายูโซะศึกษาอยู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยา คนที่สี่เด็กหญิงนุรชาเฟียยูโซะอายุสองขวบ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบทับสี่สิบ หมู่ที่หก ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ความใฝ่ฝันในอนาคต กระผมอยากเป็นคุณครู เพราะคุณครูเป็นผู้ที่นำแสงสว่างให้นักเรียน เหมือนกับที่กระผมได้รับแสงสว่าง เสมือนกับการขัดเกลาความรู้ กิริยา มารยาท พร้อมกับการได้รับโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเอง พัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
กิจวัตรประจำวันของกระผมในแต่ละวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้านาฬิกาสามสิบนาที กระผมตื่นนอน เก็บที่นอน ทำภารกิจส่วนตัวและศาสนกิจ หกนาฬิกาสี่สิบนาที เตรียมตัวไปโรงเรียนพร้อมกับน้องอีกสองคน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถึงโรงเรียน เข้าแถว เคารพธงชาติ อ่านดุอา และฟังคำให้โอวาทจากคุณครูเวรในแต่ละวัน แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกา เริ่มเรียนตามตารางเรียนในแต่ละวัน และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวัน เช่น การอ่านวิริด การอาซาน สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที เดินทางกลับบ้าน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที จัดเก็บสัมภาระ เปลี่ยนเสื้อผ้า ช่วยงานบ้าน รดน้ำต้นไม้ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทำภารกิจส่วนตัว ปฏิบัติศาสนกิจ สอนการบ้านให้น้อง และทบทวนบทเรียนก่อนเข้านอน สำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์ จะมีกิจกรรมเพิ่มเติม คือ เข้าสวน เก็บยางพารา เลี้ยงน้อง บางฤดูกาลจะช่วยพ่อรับจ้างเก็บเกี่ยวผลไม้ตามฤดูกาล คุณลักษณะพื้นฐาน หนึ่ง ด้านการศึกษาเล่าเรียน กระผมเป็นผู้มีความรู้และทักษะพื้นฐานตามระดับการศึกษาในรายวิชาอิสลามศึกษาและวิชาสามัญ ซึ่งปัจจุบันกระผมมีผลการเรียนเฉลี่ยในรายวิชาสามัญ สามจุดสี่เจ็ด และรายวิชาศาสนา สามจุดห้าหก ซึ่งเกิดจากความพยายาม ความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ซึ่งกระผมมีอยู่ในปัจจุบัน ทำให้กระผมเป็นผู้มีความสามารถ มีกระบวนการคิด และทักษะในการแก้ปัญหาอีกด้วย กระผมได้รับเกียรติบัตรจากสมาคมการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน โดยกระผมสามารถวางแผนในการทำงาน มีขั้นตอนทำงานอย่างชัดเจน พร้อมทั้งสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข แก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง สร้างสัมพันธภาพที่ดีได้ พร้อมสามารถนำเทคโนโลยีข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยกระผมได้ผ่านการอบรมหลักสูตรแกนนำดาราศาสตร์ในโครงการ Born to be Astronomy ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา สงขลา สาม ด้านสุขภาพอนามัย กระผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สะอาด สมบูรณ์ สุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถจัดการอารมณ์ ความรู้สึกของตนเองได้เป็นอย่างดี และเป็นบุคคลที่ห่างไกลจากยาเสพติด โดยกระผมได้ผ่านการอบรมหลักสูตร โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือ แด ประเทศไทย สี่ ด้านความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญ โดยกระผมนั้นเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นในการปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาอย่างเคร่งครัด โดยเห็นจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คือ การนำอ่านบทขอพร วิริด หลังการละหมาดในแต่ละวัน นอกจากนั้นกระผมยังปฏิบัติตนตามหลักการปฏิบัติของอิสลาม เช่น ละหมาดห้าเวลา ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ ตามแบบอย่างของท่านศาสดา นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังวจนะของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไว้ว่า คอยรุกุม มันตะอัลลัมัลกุรอานะ วะอัลละมะฮู ความว่าผู้ที่ประเสริฐในหมู่พวกท่าน คือผู้ที่ศึกษาและทำการสอนอัลกุรอาน บันทึกโดยบุคอรี กระผมเป็นผู้ที่มีความกตัญญู เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม และจิตสาธารณะ รวมถึงกระผมมีความเข้าใจถึงประชาธิปไตยเป็นอย่างดี ในฐานะหัวหน้าห้อง และหัวหน้างานกลุ่มต่างๆ โดยผ่านกิจกรรมทั้งภายในโรงเรียนและองค์กรภายนอก กระผมรู้จักประหยัด อดออม และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระราชดำรัสไว้แก่พสกนิกรของท่าน และนำคำว่าพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของกระผมและครอบครัว นอกจากนี้กระผมมีความภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีการลงนามถวายพระพร และความภูมิใจที่กระผมเป็นตัวแทนนักเรียน ที่ได้เข้าร่วมคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานในครั้งนี้ ห้า การอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม กระผมสามารถพูดและอ่านออกเสียงภาษาไทยได้ถูกต้องตามอักขรวิธี ซึ่งเกิดจากการฝึกฝน การเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยมีการเข้าร่วมการแข่งขันโต้วาที คัดลายมือ และแต่งคำประพันธ์ รวมไปถึงเป็นผู้ที่มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและท้องถิ่นที่อยู่ โดยมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมกวนอาซูรอ อนุรักษ์การแต่งกายของชาวมลายู กิจกรรมสำคัญทางศาสนา รวมทั้งการเยี่ยมหลุมฝังศพ ซือยาเราะห์กูโบ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กระผมสามารถรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรู้จักการประหยัดในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ คือเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานที่ต้องการทำ โดยที่บ้านของกระผมมีการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ เพื่อให้มีแสงสว่างในเวลาค่ำคืน หก กิจกรรมและผลงานที่ภาคภูมิใจของกระผมมีทั้งหมดสี่ด้าน หนึ่ง ด้านคุณประโยชน์ เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต สภาพแวดล้อม และความภูมิใจ สร้างความเจริญก้าวหน้าต่อตนเอง เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยกิจกรรมที่กระผมภูมิใจ นั่นคือ การทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนที่ศูนย์อบรมจริยธรรมอิสลาม ประจำมัสยิด บ้านบานะ ให้แก่เด็กในชุมชน เพราะคือความใฝ่ฝันที่อยากเป็นคุณครู สามารถให้ความรู้แก่ผู้อื่นได้ กระผมชอบแบ่งปันความรู้ที่ได้รับ และมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนที่กระผมได้สอน และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง สอง ด้านความมีคุณภาพ กระผมมีผลงานที่ประสบความสำเร็จ และได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขันหลากหลาย ทั้งด้านวิชาสามัญและวิชาศาสนา ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้ตนเอง ครอบครัว และโรงเรียน พร้อมเป็นที่ยอมรับของทุกคน ทั้งระดับสถานศึกษาและจังหวัด ผลงานที่กระผมภูมิใจ นั้นคือ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภทการอ่านอัลกุรอานแบบมุรัตตัล โครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหก สิบห้า สาม ด้านความมีคุณธรรมดีงามและสร้างสรรค์ เมื่อกล่าวถึงเรื่องคุณธรรม จริยธรรม กระผมเล็งเห็นถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมความสมัครสมาน สามัคคี นั่นคือ กิจกรรมอาซูรอ กิจกรรมนี้มีทั้งภายในโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของศาสนาอิสลาม กระผมกลุ่มชนรุ่นหลังจะรำลึกถึงและร่วมกันอนุรักษ์สืบไป สี่ การเผยแพร่ กระผมมีกิจกรรมที่ถ่ายทอดและเผยแพร่ให้ผู้อื่นรับรู้เกี่ยวกับข่าวสาร สาระน่ารู้ให้แก่เพื่อนนักเรียน ชุมชน โดยผ่านเฟซบุ๊ก บ้านลุ่มทีวี เป็นสื่อในการถ่ายทอดสาระน่ารู้ต่างๆ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ เมื่อพูดถึงเด็กชายมูฮัมหมัดเฟาซานยูโซะนะครับ ซึ่งเรียนอยู่ในมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็เท่าที่ผมได้สัมผัสด้วยกับตัวเอง แล้วก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับจากคุณครู นักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่มีความเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนนะมีความเอาใจใส่ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ นะทางโรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับ นะและอีกสิ่งหนึ่งที่นักเรียนคนนี้มีนะครับ นั่นก็คือการจัดกระบวนการของเวลานะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะเก่งมากสำหรับนะนักเรียนที่ นะอยู่ในระดับชั้นแค่ม.ต้นนะครับ จนกระทั่งว่าตัวเขาเองประสบความสำเร็จนะครับ ได้รับ นะเกรดเฉลี่ยทั้งศาสนาสามัญนะครับ ถึง สี่จุดศูนย์ นะครับ ทั้งทั้งศาสนาและก็สามัญ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมได้ ได้สัมผัสได้อีกเช่นกันว่านะที่ได้รับทราบมาว่านักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่มีความตออัตมีความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นอย่างมากนะครับ คอยช่วยเหลือคอยเอาใจใส่ดูแลกับพ่อแม่อยู่ตลอดนะครับ ก็ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเขาเองประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะอัลลอฮฺตะอาลาได้มอบให้แก่เขานะครับ แล้วก็ นอกจากการ นะการเล่าเรียนแล้วนะครับ การนะช่วยเหลือพ่อแม่ดังที่กล่าวมานะครับ สิ่งที่ นะตัวเขามีนั่นก็คือการให้นะครับ การช่วยเหลือการให้ต่อผู้อื่นนะครับ การอยู่ร่วมกับเพื่อนกับสังคมภายนอกนะครับ เด็กคนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์อนาคตนะครับ เด็กคนนี้น่าจะนะเป็นคนดีนะครับ มีหน้ามีตาในสังคมต่อไป ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับผมเป็นบิดาของนายมูฮัมหมัดฟาวซานยูซุฟ ส่วนตัวผมเอง ชื่อนายอีรวันยูซุฟ ครับสำหรับลูกชายของผมคนนี้ ในเรื่องของการงานที่บ้าน เขาช่วยเหลือได้หลายๆด้าน หนึ่งคือช่วยล้างจาน ช่วยเก็บขี้ยาง ช่วย ถางป่า แล้วก็ ช่วยงาน ใน ในครัว ด้านการเรียนแล้วลูกชายของผมคนนี้ มีความขยัน มานะ ภาคเพียร ในการอ่านหนังสือ สำหรับความภูมิใจของผมแล้วในลูกชายของผมคนนี้เขาช่วยดูแลน้องๆดูแลแม่และ ช่วยเหลือ ในด้านของงานของผม ท้ายนี้ผม อยากจะให้ ลูกของผมคนนี้ ได้มีการศึกษาสูงๆ พร้อมนะ เพราะสิ่งที่ผมจะให้ลูกได้ในตอนนี้และอนาคต นั่นคือการศึกษาขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อ นางสาวยามิลาสานิเป็นแม่ของเด็กชายมูฮัมหมัดฟาวซานยูซุฟฉันภูมิใจที่มีลูก ที่ดีอย่างฟาวซาน ฟาวซานเป็นเด็กดีขยันเรียนและคอยช่วยเหลือพ่อแม่ตลอด แกเป็นเด็กที่ชอบเรียนถึงจะฝนตกแค่ไหนแกก็จะไปเรียน ไม่ค่อยจะขาดเรียน กลับกลับจากโรงเรียนก็ค่อยช่วยเหลือพ่อแม่ ดูแลน้อง แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เยอะ ฟาวซานเป็นเด็กที่รู้จักอดออม เงินที่เหลือก็สามารถมา ช่วยเหลือในครอบครัวได้ช่วยเหลือน้องให้ไปโรงเรียนได้บางครั้งก็สามารถเอาเงินออมของฟาวซานมาจุนเจือในครอบครัวได้ในยามคับขันสุดท้ายนี้มีความภาคภูมิใจในลูกคนนี้มาก เพราะเขาสามารถเป็นตัวแทนของพ่อแม่ดูแลน้องๆได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายอุสมานตายิซึ่งเป็นครูผู้สอนโรงเรียนตริกาศูนย์จริยธรรมอิสลามประจำมัสยิดบานะ ตำบลสามักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นครูผู้สอนของเด็กชายมูฮัมหมัดฟาวซันยูซุฟ คนหนึ่ง ถ้าพูดถึงแกแกก็จะเป็นเด็กที่ นิสัยดีอัธยาศัยดีรับผิดชอบในหน้าที่ มีความช่วยเหลือต่อโต๊ะครูตลอด และการเรียนของแกก็จะเป็นเด็กที่มีไหวพริบที่ดีพื้นฐานสูง พื้นฐานการศึกษาน่าจะสูงกว่าเพื่อนๆในห้อง และ ผมเล็งเห็นอนาคตของแกก็แกก็จะสามารถ หวังว่าแกจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาสังคมของเรา ให้ดียิ่งขึ้น หวังอย่างยิ่งว่าผมหวังว่าลูกศิษย์ของผมคนนี้จะได้ช่วยพัฒนาสังคมและหมู่บ้านหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองเราต่อไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พวกผมในนามเพื่อนร่วมห้อง ของเด็กชายมูฮัมหมัดฟอซาน ผมคิดว่าเขามีความตั้งใจเรียนมาก มีความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการเรียน สามารถแบ่งปันเวลาให้กับการเรียนและการทำงานได้ เขามาโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมายังถึงโรงเรียนให้ทัน
และในเรื่องมารยาท ฟาวซานเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย มีอัธยาศัยดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความช่วยเหลือเพื่อน และเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ครับ
สุดท้ายนี้กระผมในฐานะผู้เข้าร่วมการคัดเลือกนักเรียนโรงเรียนพระราชทานจดจำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีความว่า การจะเล่าเรียนหรือทำการใดๆให้สำเร็จได้ด้วยดีโดยตลอดนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงเป็นใหญ่เพราะความตั้งใจจริงนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยกำจัดความเกียจคร้านความอ่อนแอและความท้อถอยได้อย่างดียิ่งจะปลูกฝังความเอาใจใส่ความขยันหมั่นเพียรและความเข้มแข็งให้เกิดเป็นนิสัยและนิสัยที่ดีที่ปลูกไว้แต่เยาว์วัยจะเป็นคุณสมบัติติดตัวไปในวันข้างหน้าจะช่วยพาตัวเองให้องอาจสามารถชนะทุกอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้โดยตลอดและประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในชีวิตขอบคุณครับ